คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะสิบดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะใบที่สามค่ะ สองถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะต้องระมัดระวังสุขภาพกันให้ดีๆนะคะอาจมีโอกาสเจ็บป่วยเจ็บป่วยหนักจนถึงเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะอาจจะได้ยินได้ข่าวนะคะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยหนักนะคะของญาติที่เรารู้จัก หรืออาจจะเป็นการสูญเสียชีวิตของญาติที่เรารู้จักได้นะคะในช่วงเวลานี้เรื่องของการงานนะคะจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะเดินทางไปใน ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าเดินทางในระยะทางสั้นๆนะคะ แต่เป็นการเดินทางที่ดีนะคะที่ทำให้การงานของคุณนะคะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะหรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆของการงานเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะจากการเดินทางของคุณค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะอาจจะได้เจอเจอคนที่ถูกใจนะคะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะหรืออาจจะได้เจอเจอคนที่ถูกใจจากการ ที่เราได้เดินทางไปเจอนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับงานที่เราเดินทางนะคะ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของเรานะคะจะ ช่วยเราในเรื่องของการงานนะคะหรือมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานมาให้นะคะ ขอแนะนำเคล็ดลับให้กับคนที่เกิดวันศุกร์สักนิดหนึ่งนะคะ ให้ลองไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ บริจาคเลือดนะคะหรือไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะหรือการที่ไปบริจาคโลงศพนะคะ หรือส่งอาพาธก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะผ่านพ้นไปนะคะหรือทำให้มันลดน้อยถอยลงไปนะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ